มาดูกันวันนี้เราอยู่กันใน Road to WrestleMania ฮะ กับ WWE ทู เค ยี่สิบสี่ นะ อย่างที่รู้กันว่าภาคนี้นี่เขามีสนาม WrestleMania เยอะมากที่สุดนะครับ เราก็ต้องเป็นที่ต้องกลับมาเพื่อที่จะยืมสนามนะฮะในการทำคอนเทนต์ช่วงนี้นะ
The fight is about to start.
วันนี้เราอยู่กันใน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบห้า นะครับ การปล้ำระหว่าง Drew McIntyre ปะทะกับ The Big Dog Roman Reigns นะฮะ
The W W E
แบบนี้นี่มีเพื่อนๆขอมาด้วยนะครับ
battle.
วันนี้เราก็จัดให้เลยฮะ
Warrior
โดยเดิมทีนะครับ
battlefield.
ผลการปล้ำของแมตช์นี้เนี่ยจะเป็น Roman Reigns นะฮะ
Who could forget
เอาชนะ Drew McIntyre ไปได้นะครับ
Drew McIntyre?
แต่ด้วยเนื้อหาการเล่นแมตช์ในอดีตของเรานะครับ เราก็จะพยายามเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ให้ได้นะฮะ โดยวันนี้เราจะรับหน้าที่เป็น Drew McIntyre ฮะ
Here comes Roman Reigns.
มาจะขอเป็นฝ่ายที่ชนะ Roman Reigns บ้างนะฮะ
Shield, now his
วันนี้จะเจอกับ Roman Reigns ร่าง The Big Dog ครับ มานอกจากจะย้อนอดีตกันใน WrestleMania เพื่อต้อนรับเทศกาลของ WrestleMania แล้วนะฮะ ก็ยังเป็นการกลับมาเล่นเกมภาคเก่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วง Road to WrestleMania นี้นะครับ เราก็จะได้เห็นแมตช์ต่างๆที่จำเป็นที่ต้องใช้เกม WWE ทู เค ยี่สิบสี่ ในการทำคอนเทนต์อยู่บ้างนะครับ
Main event status.
ก็สลับกับภาคปัจจุบันไปนะ
Over the W W E Universe is Roman's focus right now.
ก็สำหรับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ทู เคยี่สิบสี่ ทุกคลิปนะครับ จะเป็นความยากระดับ Legend นะ
And giving his all every
ก็คือระดับยากสุดนะครับ
happen. If you want to be the Roman Reigns looking to assert his dominance over the men's division here tonight.
โอเคมา เริ่ม ปล้ำครับ เอา Roman Reigns มา clothesline ก่อนเลย
Another superstar
โอ้โห
lineage of the Anoa'i family,
กำลังจะง้างมือเมื่อกี้
the most ruthless
โดนจับยกขึ้น
on that family tree.
ฟาดอีกครับ
Told that he can't succeed in W W E.
มาถึงก็เปิด ก่อนเลยพี่ Big Dog
It's developed into a major chip on this guy's shoulders.
อ่ะ reverse ได้ครับมา clothesline คืนนี่
Driving force for him, Corey. He believes he can,
ต้องพยายามสวนคืนให้ได้ครับเสียบเข้าล็อก
and he will.
จับ
Yeah, and then you have the epitome of someone who's come looking for a
ยก ขึ้น Power Bomb
and won't stop whether he's satisfied or not.
เล่นลูกหนักๆ ครับ มาจับขึ้นอีกรอบครับ
Drew McIntyre. You are right, Corey.
ยกขึ้น
Drew does not care
ฟาดอีกหนึ่งที
who he is standing across the ring from
อัด ยืดหน่อยยืดหน่อย Roman Reigns กลิ้งลงครับ
and where the fight ends.
วิ่งไปกระโดดตีลังกาเล่นงานลงมา
Shut to the floor.
อย่าให้มีช่องว่างครับ
All caution to the wind.
ไปเอาเจอ reverse ครับเหวี่ยงไปเฮ้ย
Of
หัวทิ่มไปฝั่งนี้ นึกว่าจะชนกับบันไดไม่ใช่ครับ Roman Reigns เอามากระแทกกับพื้นฮะอืม
goodness, dribbling the opponent's head like a basketball.
กระแทก โอ้โห ลากคอขึ้นมา ทำอะไรฮะอาจจะ uppercut ไม่ได้ครับ ปัดไปแล้วก็เหวี่ยง เอ้า เจอ reverse ชนกับที่ขั้นก็ดูอีกรอบนึง อ่ะ กระทืบไม่โดนครับ
Drew McIntyre is about as formidable a competitor as they come here in W W E.
โอ้โห เข้ามาเจอถีบอยู่ดี กระทืบ หลบได้
He's a man who can be methodical one moment and explosive the next.
เราหนี กันฮะ Roman Reigns นี่ พลิกได้ตลอด ครับ
I have to imagine it's difficult to come up with a Proper game.
มาแลก กัน ต่อย
Here we go.
Roman Reigns สวนครับ
Time to work on some aggression.
อืม เราก็ตบ Roman Reigns ตบคืน เฮ้ย ไปอย่างไวอ่ะ
Everything they got. Two titles, trading strikes, and refusing to back down.
ตบอย่างไว ไม่เหมือน ภาคยี่สิบห้า เลย อ่า Roman Reigns บอกนี่ตบมาตรงนี้เลยพี่ ได้ครับ อืม เอาจะปิดท่าไม่ทัน
W W E Universe appreciating these athletes going all out.
โอ้โห วืดครับ Roman Reigns บอกขอต่อยได้เลยครับ ปิดท่ากันอืม ทุบครับ
Oh, brutal forearm.
เจ๋งเหรอพี่
Giant debilitating capability to stand.
เจ๋งเหรอพี่หมาใหญ่กระทืบ
Really challenging the tribal chief with that.
ยืดหน่อย ยืดหน่อย
Yeah, as McIntyre was putting that warrior spirit into effect with that.
วันนี้จะเป็น วันของดรูแมคอินไตร์ครับ ลาก Roman Reigns ขึ้นมา ไป จับยกขึ้นฟาดครับ
Side slam.
side slam แล้วก็แขน
Nice.
ฟาดกับพื้น
Ooh, that might have just broken something.
เล็งฮะ เล็ง เล็งและถีบหน้า
Just disrespectful.
ถีบนี่ จะถีบพระเอกหน่อย
But I guarantee they're gonna take great umbrage with that offense.
เป็น พระเอกไม่รุ่งครับ จะต้องเป็นตัวร้าย ไปเวียงเอาเจอ reverse ครับ เฮ้ย ข้ามเชือกไปโดนกระแทกร่วงอยู่ดีฮะ โอ้โห Roman Reigns เขาเล่นต่อเนื่องนะ แทบจะไม่มีช่องว่างครับ มา ลากคอมากระตุกกระ เชือก
Thrown into the top rope.
ขึ้นเชือกครับ
Watch out.
กระโดดทิ้งขาเอาไกลไปฮะ ไม่โดน แต่ฟื้นขึ้นมาอย่างไวอ่ะ อ่ะ เรามี signature เลยครับ
Devastating boot.
มาเล่นงานต่อครับ เอียงหน้าหน่อยพี่ กระทืบเน้นๆลาก
Man, that was nasty. They weren't that good looking anyway.
คอ Roman Reigns ขึ้นมาฮะ ไปเข้ามุมกันหน่อยครับ โขกกับ turnbuckle เอาจะจับนั่งไม่ได้ฮะ เจอ Roman Reigns พลิกไม่ได้เหมือนกัน
Answering.
เราก็ reverse ได้ ตลอดครับ
Back and forth, back and forth, looking for the advantage here.
ไปยอมซะ ดีๆฮะ จับ slam ลงมา
He's heading up top, thinking big.
ขึ้นเชือกครับ เราต้องอย่าให้ เราต้องอย่าให้มีช่องว่างฮะ กระโดดทิ้งขานี่เมื่อ กี้ไม่ถึงเอาเจอเตะอยู่ดีครับ
Perfect leg drop from the top.
โอ้โหเขา reverse อย่างไวอะ Roman Reigns เวียง เข้ามุมฮะ
Put into the corner now.
ทำอะไรแล้ว เข่ากระแทก ครับอืม
He's one step ahead there.
เตะฮะ นี่ต่อยรัว ต่อย ต่อยยับติดตันไปเลย
How much more can the
แล้วก็กระทืบซ้ำครับ กระทืบอืม
big dog withstand?
กระทืบรัวๆวันนี้
Scary to think what Drew has in store next.
จะมาเปลี่ยนแปลงผลการปล้ำกันหน่อยฮะ ขอชนะบ้าง เอียงหน้าอีกทีนะพี่ แล้วก็กระทืบเน้นๆลาก
Man, that was nasty.
คอ Roman Reigns ขึ้นมา
They weren't that good looking anyway.
มา signature ครับเอ้า
He finds a counter to McIntyre there.
เจอ reverse เฮ้ย reverse signature เหวี่ยงเข้าเชือก อะไรล่ะ จะศอกอะไรไม่ได้ฮะ reverse ได้อยู่ดี แล้วก็ Claymore เต็มๆ
Counters with power. Drew McIntyre, and that took Reigns down.
นี่กดเลยมา จะทนได้ไหม สอง
Hangs
ยังครับ อื้อหือ Roman Reigns ตัวแดงเถือกอย่างนี้ยังอึดครับ
Amazing. What resilience being shown from Reigns here tonight.
มาแกะนวมกันดีกว่า ตุกติกต้อง เข้าครับ
That was supposed to be it, and no one is more shocked right now than McIntyre.
ลากขอเอ้า เจอเตะอีก
Reigns is gonna look to press on the advantage.
แม่กำลังจะหยิบขึ้นมา เอาเจอกดเฉยเลย เฮ้ยใจเย็นพี่
Maybe Reigns has found a new source of aggression to battle back with.
รีบกดไปไหน
Right now, I just don't know what it's gonna take.
ขอท่า พิเศษสักหนึ่ง ท่าได้ไหม spear ก็ได้มา ร่างกายต้องการการปะทะครับ แต่ตอนนี้โดนฟาดอยู่
Down into the Protoplex.
Roman Reigns ทำอะไรฮะ จดจดจ้องจ้องทุบหลัง แล้วก็ เวียง อาจมุมอีกรอบ
Got him set up in the corner of the ring.
ครับวิ่งเข้ามาเจอดี ดี ที ดิ
Saw that one coming.
จะวิ่งเข้ามาเสียบใช่ไหมแล้วก็ headbutt ครับจะกลิ้งไปไหน
Jumping headbutt finds the mark.
กลิ้งไปไหนครับเกมภาคเก่านี่มันก็เข้ามือดีเหมือนกันนะฮะไม่ค่อยได้ต่าง
And McIntyre looking to the crowd for some support.
อะไรจากภาคยี่สิบห้าครับอ่ะกรรมการไปใส่นวมครับเฮ้ยจังหวะนี้ขอหน่อยแล้วกัน
He heads outside. Countouts legal in this match.
มันอดใจไม่ได้จริงๆพี่
The steel chair.
เก้าอี้มาตี โอ้โห
He's opted to go with the simple but effective statement here.
แตกเลย อ่าทำลาย หลัก ฐาน มาขอเปิดปากแผลเอ้าเจอพลิกครับ
He takes control.
โดนกระแทกไปสองที Roman Reigns พลิกทำอะไรพี่
How on earth are Drew and Roman
นี่เตะฮะเตะข้อ พับ เตะข้อพับ
even still in this fight?
อืมต่อย เล่นงาน ต่อครับ
How are they not drained?
จับล็อก คอยกขึ้น
Because these two know
Inverted Suplex
and even the crowd knows that.
เป็นไง
On the edge of their seats for this one.
เราต้องขอ Claymore อีก หนึ่งทีครับ เพื่อปิดบัญชีแมตช์นี้
Top.
ไปกระโดดทิ้งศอกฮะ
Drop. Oh, it's a piercing elbow.
นี่ แมตช์นี้มีคนก็ขอมา รื้อฟื้นความหลังครับ ต้อนรับเทศกาลของ WrestleMania กันหน่อย ลากคอ Roman Reigns ขึ้นมา อ่ะ headbutt ครับเต็มๆ
Glasgow kiss.
แล้วก็ต่อด้วย Claymore ฮะ Claymore เวอร์ชันสมบูรณ์ครับ สาม สองหนึ่ง
Looking to end this.
วิ่งเข้าไป Claymore เต็มๆเลย
Will Drew finish things now?
ทนได้ไหมรอบ นี้ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับแม่
McIntyre gets the win.
เป็นดรูแม็กอินไตร์ฮะ ชนะจนได้ ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ
Let's take another look at these guys in action.
แต่ก็ พลิกกันเก่งครับ แมตช์นี้ แมตช์อื่นๆใน WrestleMania นะฮะ อยากดูแมตช์ไหนก็ลองขอกันเข้ามานะฮะ ถ้าจัดให้ได้ก็จะจัดให้เลยนะครับ
Got it, Warrior.
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันฮะ สำหรับ Playback Road to WrestleMania นะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับ
And after a Drew gets to stand tall now in victory.
เจอกันใหม่คลิป หน้านะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
He and Roman took each other to the limit, and this one
Oh, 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 oh.